วิธีดื่มน้ำแบบนี้ทำให้การสะสมน้ำตาลในเลือดน้อยลง เทคนิคที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นี้ให้ฟังกันครับ อย่างแรกเลยเปลี่ยนจากการดื่มน้ำหวาน น้ำชง หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลม มาเป็นชาใสหรือว่ากาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลครับ วิธีนี้เนี่ยทำให้น้ำตาลส่วนเกินน้อยลงได้เยอะเลย อย่างที่สอง ลองดื่มน้ำผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงดู เช่น น้ำแตงกวา น้ำแครอท หรือว่าน้ำฝรั่ง เพราะไฟเบอร์เนี่ยจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ดี นอกจากนี้การปรับสมดุลอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าการทำแค่นี้เนี่ยจะยังไม่พอ ต้องการหาตัวช่วยเพิ่ม ผมแนะนำ Beta Herb ครับ ตัวนี้จะเข้าไปดูแลน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดน้อยลง เหมาะกับคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน สนใจดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าสอบถามมาที่ช่องได้เลยครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพคอยให้คำแนะนำอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแชร์วิธีการสังเกตสัญญาณเตือนของโรคเบาหวานดูนะครับ ใครสนใจกดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปหน้า